โอเคมาครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ปกติจะมาไม่ถึงนี่นะ จะไปแค่ หลักสี่นะครับ วันนี้ก็ ส่งท้ายปีครับ มาซะหน่อยครับ ถือว่ามาเที่ยวด้วยนะครับ มาตกปลาด้วย เดี๋ยวขอประกอบอุปกรณ์สักครู่ครับ มาครับ พร้อมแล้วนะครับ เหยื่อครับ ป๊อปเปอร์นะครับวันนี้ มา เรามาลองกัน คุณภาพน้ำวันนี้ก็น้ำไหลเข้าครับ แต่น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ อื้อหือหนึ่งตัวนะครับ โดน อื้อหือกัดโดน อื้อหือ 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 นี่ดูสวบเลย นี่ไงโดนอันนี้ของจริงโดนแน่ เอ้ยเอ้าหลุด ทู เงา แต้มแรกเราหลุดไปซะแล้ว เอ้า มาถึงก็โดนเลย นี่ ย้ายหมายมาแล้วนะครับ ไป มาครับผมย้ายหมายมาแล้วครับที่ตลาดเรือเยอะจัดนะตกไม่ได้ เรือเยอะเกินไปครับ ย้ายมาที่หลักห้าแทนนะครับวัด ประสาทสิทธิ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาครับเดินเลี้ยวซ้ายมา หืมเอ้าโดน นี่ไงเป็นไง กระสูบน้อยนะครับ มา เออ ไม่มีเรือก็ตกง่ายหน่อยนะครับ เหยื่อสีสันสวยงามเชียว แหม ไปหาแต้มต่อไปหาที่ใหญ่กว่านี้นะ กัดไม่โดน นี่โดน อืม อ้าว ตัวถ้าป๊อปเลย ขอลงมาโซโล่นะครับ เราจะเจออะไรดีๆครับ แกว่งก่อนใต้พัน มีตัวนะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ อืม อื้อหือโดนนี่ไง เฮ้ย งัดไม่ขึ้น เฮ้ย อืม เอาละขยับไซส์ขึ้นมาแล้ว อ้อมหน่อยขออ้อมหน่อย โอเค อ่าแรงดีซะด้วย อึ๊บอ่ะ ชึบโอเคเอ้ยโอเค มาโคตรเถื่อนนะตัวนี้ ในที่สุด เราก็ได้ให้มันไซส์แบบขยับขึ้นมาหน่อย ไซส์ที่มันแบบพอได้ตึงอะครับ กัดอย่างนี้นี่อยู่แน่นอนอะ สามเงี้ยงยังไงก็อยู่ ของจริง ไป รอดไม่รอด เออ ไป อืม อืม อ้าวโดนเฉย เฮ้ย อาการฟู่โดนเฉย กำลังแก้ฟู่นะครับ ก็จะหมานมันก็หมาน วันนี้เสนอตอนกระสูบ ใต้สะพาน แขวนก่อนแล้วกันนะ เอาแบบใกล้ๆก่อน อือหือ อืมมี ปลาก็กัด หมาก็เห่า นี่โดน ลงมันอย่างนี้ เห็นไหม ปลาก็กัดหมาก็เห่าครับ ไปไปแล้วไปแล้ว เอาปลาไปแล้วเอาปลาไปแล้วขอตัวนึงก่อนนะ แอบก่อนแอบหมาก่อน อ่า หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ไป ปลากัดหมาเห่าคู่กันนะ ไปเลย อื้อหือ ตัวนี้ไม่ได้ละ อื้อหือ โคตรแน่น เสียงกัดโคตรแน่น หมายนี้ไว้ใจได้หมายโคตรสวย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ไม่มี เราเติมออกไป อื้อหือนี่ไง รู้เรื่องพันตอเหรอ โอ้โห เรียบร้อยมีตออยู่นี่ครับ ปลาอยู่ปะเนี่ย เรียบร้อยเลย เหยื่อข้าพเจ้า เฮ้ย กัดแล้วมุด แม่เอาเหยื่อผมไม่ติดต่อ กัดตุ๊บแล้วมุดอื้อหือ ปลาไม่อยู่แล้วนะครับ ปลาไม่อยู่ครับแต่เหยื่ออยู่ บอกเลยว่าอย่างแสบ กัดปุ๊บมุดเลยครับ อือหือนี่ไงเรียบร้อย นะ ใต้สะพานนะครับต้องมี แต่กระสูบที่นี่ตัว ไม่พ้นสามนิ้วเลยนะครับที่ได้เนี่ย ตัวใหญ่ๆก็กัดไม่แม่นนะ ไปวัยรุ่น สวยนะ เงาแวบ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้เปล่า
เนี่ยเรื่องกูยังก็
ยังเลยเหรอตกอะไรอ่ะกระสูบวะ
เยอะๆ
อ้าวเดี๋ยว
ตกตกกระสุนทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
ได้ยัง
มีตัวเล็กกันในแถวเนี้ย
เรียกถูก เอามีน้ามา
ดูเองดูคันเองดูคัน
เขาตกกระสุนมา
เดี๋ยวไปตกอะไรกันมาปลาช่อนเหรอ
ครับ
อืม ได้ไหมล่ะ
เมื่อวานได้ไปสองตัว
เฮ้ย
ไป
ไม่ธรรมดา
พี่นี่ได้โคตรใหญ่นะ ได้โลขึ้นตัวหนึ่งนะ
สุดยอดอ่ะ
สองสามโลถึงห้าโลหกโลแปดโล
ขี้โม้ เหยื่อไอช่อนยังไม่มีเลยโอ้ยขอยี่
ไว้ ร้อยนะไปได้ไป